ตำบักหุ่งกันจ้า พริกกระเทียม ใส่เส้นบักหุ่งลงไปนิดนึง ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไป ชูรสนิดหน่อย น้ำตาล น้ำมะนาว น้ำปลาร้าจ้ะ ใส่โตลงไปนำ หอมห่วยๆ ใส่เส้นมะละกอลงไป เส้นมะละกอ เส้นบักหุ่ง น้ำลายไหล หอมห่วยๆ กินได้แล้ว แซ่บแล้ว ข้าวปุ้นจ้ะนี่ ข้าวปุ้น เสร็จแล้วจ้า มาเด้อบาดนี้ มาแซ่บๆนำกันบาดนี้ เต็มถาดยั่วๆเลยจ้ะ ผักหลายๆ แซ่บๆ โอเคค่ะ